สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุดารัตน์ ควงสุรวุฒิ เชิดชัย เยี่ยมชาวโคราช เผย 3 นโยบาย ดูแลคนตัวเล็ก ชาวนา และผู้สูงอายุ คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนายสุรวุฒิ เชิดชัย รองประธานคัดสรรภาคอีสานตอนใต้ พรรคไทยสร้างไทย และทีมงานพรรค ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย แสดงความห่วงใยและพร้อมดูแลเคียงข้าง ในยามที่ทุกข์ยาก หลังพื้นที่ดังกล่าวถูกน้ำท่วมนานนับเดือน โดยครั้งนี้ถือเป็นระลอกที่ 3 และยังมีผู้ประสบภัยอีกนับร้อยครอบครัว ที่ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยเฉพาะบ้านเรือนที่ยังถูกน้ำท่วมขังในลักษณะติดเกาะ และต้องย้ายไปพักอาศัยกับญาติพี่น้องชั่วคราว ขณะเดียวกันก็ยังมีโรงเรียนในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงรอการช่วยเหลือ คุณหญิงสุดารัตน์และนายสุรวุฒิจึงถือโอกาสลงเรือเยี่ยมให้กำลังใจ มอบสิ่งของที่จำเป็นในการยังชีพหน้าบ้านด้วย นอกจากการให้กำลังใจและมอบถุงยางชีพเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้ว เรื่องใหญ่ที่สุดคือการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม น้ำแล้ง รวมถึงราคาสินค้าเกษตร ที่ข้าวมีปัญหามาโดยตลอด ดังนั้นหลักการสำคัญคือ การทำให้พี่น้องประชาชนชาวนา สามารถกำหนดราคาข้าวด้วยตนเองได้ ผ่านกองทุนที่จะเปิดกว้าง ให้ชาวนาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน คุณหญิงสุดารัตน์ยังกล่าวถึงปัญหาผู้สูงอายุ ซึ่งแก่ก่อนรวย ทำงานทั้งชีวิต แต่ก็ยังยากจน ดังนั้นการดูแลประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผ่านนโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาท ต่อเดือน จะเข้ามาดูแลความเป็นอยู่ ทดแทนความเสียสละในการทำงานในสังคมดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ